สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องครูพันธุ์ ตุลากัน ครูสำริด ตุลากันค่ะ วันนี้นะคะที่บ้านพักครูนะคะ ครูพันธุ์จะยำปลาทูค่ะพี่น้อง ยำปลาทู ตอนนี้ครูพันธุ์ทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ ปลาทู แต่ว่ายังไม่แกะเดี๋ยวแกะแป๊บเดียว อันนี้ก็จะเป็นพริกขี้หนูค่ะพริกขี้หนูครูริถ่ายไหมคะอันนี้ก็จะเป็นข่า กับ อะไรนะกระเทียมเนาะ ข่าครูพันธุ์ ผัดนิดนึงเพื่อให้มันจะไม่กินไม่แรงไม่ฉุนเกินไปแล้วมันจะหอม อันนี้ก็จะเป็น หอมเจียวนะคะหอมเจียวแล้วก็ใส่ไอ้ กระเทียมนิดนึงนะคะอันนี้คือมะม่วงนี่มะม่วง ยำใส่มะม่วงวันนี้แล้วนี่ก็พริกทอด พริกแห้งทอดอันนี้ก็จะเป็นใบ บักตั้งโอชีฝรั่งสาระแหน่แล้วก็ ผักชีหอมนะคะอันนี้จะเป็นมะนาวอันนี้ก็น้ำปลาร้าใส่น้ำตาลนิดนึงแล้วก็ผงนัวนิดนึงค่ะ อ่ะ ครูฤทธิ์ถ่ายตรงนี้ไว้ก่อนนะเดี๋ยวคุณครูคำพันธ์ทำปลาทูแป๊บนึงนะคะ ครูฤทธิ์ถ่ายอุปกรณ์ไว้ก่อน คุณครูคำพันธ์ทำปลาทูก่อน ไม่ได้ยำเยอะหรอกค่ะ เพราะว่าทานสองคนก็ทานไม่หมด ครูฤทธิ์ถ่ายไว้ดูก่อนถ่ายตรงนั้นแหละ คุณพันแกะปลาทูแป๊บเดียวค่ะก็ได้กินแล้ว เพราะว่าเครื่องปรุงเราทำไว้เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้ว ยำปลาทูให้เห็น เครื่องปรุงก็ นั่นแหละค่ะมีมะม่วงมี หอมแดง หอมแดงก็จะแบ่งนะคะมี ที่เจียวด้วยมันจะได้หอมหอม หอมหอมแล้วก็มี ปลาทู แล้วก็จะมีมะม่วงมีน้ำปลาร้า นิดหน่อยใครจะใช้น้ำปลาก็ได้นะคะ แต่คุ้มพันเนี่ยชอบ น้ำปลาร้ามากกว่า น้ำปลาร้าก็ยำอร่อยนะพี่น้องแซ่บแซ่บเลยเด็ก แกะปลาทูแป๊บหนึ่ง วันนี้ก็อยู่ที่บ้านพักครูค่ะพี่น้อง ทำกับข้าว ตอนเย็นที่บ้านพักครู ก็จะเป็นเมนูประเภท อาหาร เบาๆค่ะ เป็นพวกปลา ทู ก็จะมีน้องแมว น้องแมวก็จะร้องค่ะพี่น้องขอบคุณ FC หลายๆเด้อค่ะที่เข้ามากดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องครูพันธุ์ ตุลากันขอบคุณหลายๆเลยเด้อค่ะ แล้วก็จะ ยำให้เห็นเลย อะไรนะคะ คุณพันก็ขออนุญาต คุณรีบถ่ายตรงอุปกรณ์นะคะ เดี๋ยวขั้นตอนการยำเดี๋ยวคุณพันก็จะใช้ ทัพพีคุก ครับผม ครับลูก แม่นำปลาทูให้ทานแล้วเมื่อกี้ ร้องงอแง แม่ทำกับข้าวก่อนนะลูกนะ แป๊บเดียวนะลูก แป๊บเดียวนะลูกแม่ ครับครับ ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับ ช่องครูอำพันธ์ตุลากันนะคะ ขอบคุณหลายๆเลยด้วยค่ะพี่น้อง อันนี้ก็จะ เป็นปลาทูที่แกะเสร็จเรียบร้อย แป๊บหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะโชว์ ให้เห็นว่า วัตถุดิบของเราวันนี้คือปลาทูทอด อาหารแบบง่ายๆเด้อค่ะพี่น้อง อาหารง่ายๆสไตล์ครูคำพันธ์ นี่ค่ะ อันนี้แกะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนี่ เตรียมยำละ เรียบร้อยค่ะ วัสดุอุปกรณ์เราเสร็จเรียบร้อย อันนี้ก็จะมีปลาทูที่ครูอำพันธ์แกะเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพริก เดี๋ยวเราผสมน้ำยำก่อน อันนี้จะเป็นน้ำปลาร้านะคะ น้ำปลาร้า เดี๋ยวคุณพันธ์จะเพิ่มน้ำปลานิดนึงเพื่อความหอม น้ำปลาร้าน้ำตาล คุณพันธ์จะใส่ลงในนี้เลยค่ะ ใส่ถ้วยนี้คนเลย เพราะว่าถ้วยใหญ่ๆกว่ากันนี่ค่ะ ปั๊บนี่ค่ะ เดี๋ยวน้ำปลานิดนึง น้ำปลานิดนึงค่ะ ประมาณ ใส่น้ำปลานิดนึงเพื่อความหอม ใส่หลายก็ได้ค่ะพี่น้อง เพราะว่า ปลาทูก็จะมีรสเค็มอยู่แล้วใช่ไหมคะเนี่ย ปลาใส่น้ำปลานิดนึงนี่ค่ะ คนก่อน คนน้ำยำก่อนทีนี้ก็ใส่มะนาว นี่ค่ะมะนาวที่มาจากชัยภูมิด้วยค่ะนี่ ปั๊บ บีบใส่เลย นี่ค่ะมะนาวคุมพันใส่2ลูกนะคะเนี่ย ใส่2ลูกเลยให้เปรี้ยวๆให้หอมมะนาว หอมมะนาวเลย นี่ค่ะ ยำให้แซ่บๆนี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะคนใส่อันนี้เลย ใส่ถ้วยเล็ก นี่ค่ะ น้ำยำ ใส่ทัพพีคนเลยด้วยค่ะ มันค่อย โอเค เปรี้ยว จัดจ้าน คุมพันจะใช้กะละมังนี้นะคะ ใช้กะละมังนี้เลยเอาปลาทูลงไป นี่ค่ะ ยำในกะละมังใหญ่เลยนี่ค่ะ ปลาทูนี่ค่ะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็ใส่ เครื่องปรุงทุกอย่าง มีมะม่วง มีหอมเจียว ทุกอย่างเลยค่ะใส่ไปเลยนี่ค่ะ อันนี้ยิ่งอร่อย หอมเจียวคงพัน นี่ค่ะ ผสมคลุกเคล้ากันก่อน เดี๋ยวเอาน้ำยำราดทีหลัง น้ำยำราดทีหลัง ว้ายเปรี้ยวปากพี่น้อง เปรี้ยวเลยแล้ว นี่ค่ะ ปั๊บ น้ำยำเทราดเลย นี่ค่ะ น้ำยำน้ำปลาร้าครูคำพันธุ์ ใส่แค่นี้ก่อน เพื่อไอ้นั่นมันเค็ม ปลาทูอะค่ะ ครูคำพันธุ์ไม่ค่อยไว้ใจปลาทู ปั๊บ ผักใส่ลงไปเลยค่ะ ผักทุกอย่างใส่ลงไปเลย แล้วก็ พริกทอด ใส่เลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ คนเลยคลุกเคล้ากัน ว้าย พี่น้องเอ้ยบัดนี้ นี่คือยำปลาทู ยำปลาทูสูตรครูคำพันธุ์ค่ะพี่น้อง อุดมไปด้วยเครื่องเทศ เครื่องเทศหอม นี่ค่ะ นี่ค่ะ น่าอร่อยมาก โอเคค่ะ เดี๋ยวครูได้ถ่ายก่อนนะ เดี๋ยวคุณครูคำพันธุ์ไปเอาอันนั้นก่อน จัดจานก่อน รสจัดจ้านค่ะพี่น้อง รสจัดจ้านเลย ครูฤทธิ์ถ่ายให้พี่น้องเราดูก่อน ถ่ายให้ FC เราดูก่อน ชมหน้าตา ว่าจะเลิศขนาดไหน ปั๊บ ผักเยอะๆ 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 ต้นหอม นั่นค่ะ ลักษณะ หน้าตาของยำปลาทูค่ะพี่น้อง ยำปลาทูครูคำพันธุ์ ไอ้นั่นไม่ได้ คนมากไม่ได้ เดี๋ยวมันจะเละ เดี๋ยวไม่สวยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไม่สวย อ่ะ เสร็จเรียบร้อย ตักใส่จาน ตักใส่จานเฮาก่อนพี่น้องนี่ พี่น้องเอ้ย วันนี้ ซ้ำปลาทูลุยสวนนะรถเด้อค่ะ ว่าครูคำพันธุ์ทำเยอะวันเนี้ย มาเด้อค่ะพี่น้อง มากินนำกัน ยำปลาทู ยำปลาทูสมุนไพรค่ะ นี่ค่ะ ยำปลาทูสมุนไพรเป็นอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพ วัสดุอุปกรณ์ครูคำพันธุ์ก็ถ่ายให้ดูแล้ว นี่ค่ะ เอา พี่น้องเอ้ย พุ่นนะ สุดยอดเลยเด้อค่ะเนี่ย นี่ค่ะ เด้อค่ะ มากินนำกันเด้อวันนี้ พี่น้องเอ้ย พุ่นนะ พุ่นนะ พุ่นนะค่ะ ยำปลาทู สมุนไพรลุยสวน อ่ะ ตกแต่งด้วยปลาทูสองตัว นี่ค่ะ ตกแต่งด้วยปลาทูสองตัว แล้วก็พริก อ่ะ พริกโรยสักหน่อยเนาะ นี่ค่ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เพื่อความสวยงาม ปั๊บ แล้วก็มะเขือเทศ วางจัดให้สวยงาม มะเขือเทศพี่ละ ปึ๊บ เสร็จแล้วค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ยำปลาทูครูคำพันธุ์แซ่บนัว เสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ อ่ะ อันนี้คือยำปลาทูครูคำพันธุ์นะคะ ยำปลาทูเลิศรสค่ะพี่น้อง แซ่บแซ่บค่ะ อุดมไปด้วยสมุนไพร วิตามิน มีมะม่วง มีองค์ประกอบครบถ้วนสมบูรณ์ เดี๋ยวเราไปกินด้วยกันนะคะพี่น้อง คลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวไปกินข้าวด้วยกันเด้อค่ะเด้อ พบกับครูคำพันธุ์ตอนกินข้าวนะคะ สวัสดีค่ะ